คลิปนี้มาดามเม้าท์จะพาทุกคนไปรีวิวเครื่องสำอางในเซเว่นจากแบรนด์ USTAR Collection Snow It All จัดเต็มขนาดนี้มีตัวไหนน่าสอยมั่งแม่ตามมาดูจ้ะ สวัสดีทุกคนมาดามเม้าท์ กลับมาแล้วค่ะกลับมาดามเม้าท์นะคะและวันนี้นั้นเจ๊ได้เอาเครื่องสำอางของ USTAR Collection Frozen สอง นะคะ Frozen สอง มารีวิวให้ดูกันทั้งหมดเลยนะคะนี่จะเป็นแบรนด์ USTAR ส่งมาให้นะคะใครที่จะจดจ้องกับแบรนด์นี้อยู่และเห็นวางบน shelf ของเซเว่นแล้วไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีวันนี้เจ๊รีวิวให้ดูทุกตัวนะคะมาหน้าสดแบบนี้เจ๊ขอเริ่มกันที่ตัวแรกที่เขาส่งมาให้เลยนะคะก็คือลิปมันค่ะ ลิปมันของ USTAR ตัวนี้เนี่ยมันจะชื่อ Snow It All Moisture Lip Care นะคะของ USTAR มีสองสีด้วยกันนะคะก็คือสี ศูนย์หนึ่ง Elsa และสี ศูนย์สอง Hannah นะคะ ศูนย์หนึ่ง Elsa เนี่ยจะเป็นสีออกชมพูชมพูหน่อยนึงนะอ่ะเดี๋ยวเจ๊ทาให้ดูปากบนปากล่าง นะอันนี้ ศูนย์หนึ่ง Elsa นะคะพอดีแหละนะ <laughs> หน้ามาสดๆอย่างนี้ต้องทาลิปมันก่อนนะคะแล้วก็อันนี้ ศูนย์สอง ฮันนา สี ศูนย์สอง จะเป็นออกสีส้มเล็กๆกันนะสีไม่ค่อยชัดแต่ว่านุ่มดีเนื้อลิปนุ่มดีแล้วก็ปากก็ชุ่มดีด้วยนะคะประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นลิปมันในคอลเลกชันของเขานะคะทาแล้วก็แบบว่าปากชุ่มๆดีแล้วก็ไม่เหนอะแล้วก็ไม่เหนียวเหมือนกินหมูปิ้งใช้ได้นะคะ ตัวถัดมาคือแป้งนะคะแป้งของเขานี่ชื่อ USTAR Snow It All Compact Foundation เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า พี เอ สองบวกนะคะเป็นแป้งทาหน้าผสมรองพื้นและมีสารกันแดดนะจ๊ะอันนี้เขาบอกว่าเพิ่มการปกปิดริ้วรอยหมองคล้ำให้ผิวเนียนใสกระจายแสงได้พร้อมล็อกเนื้อแป้งให้ติดหน้าทนทานคุมมันสีไม่ drop มีวิตามินซี white strawberry ทำให้ผิวเปล่งประกาย blah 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 นะคะแล้วก็ปกป้องแสงแดดและพ้นมลภาวะนะคะเจ๊ปาดให้ดูทั้งสองสีบนแขนแล้วนะคะอันนี้คือสี ศูนย์หนึ่ง นะคะอีกข้างหนึ่งคือสี ศูนย์สองจ้ะดิฉันก็จะลงแป้งนะคะ ศูนย์หนึ่ง กับ ศูนย์สอง อ่ะถ้าดูในเนี้ยต่างกันน้อยมากจะลงให้ดูสองข้างแล้วกันนะไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวลงให้ดูข้างแก้มบนผิวจริงแล้วก็เลือกมาสักสีหนึ่งว่าสีไหนมันจะเหมาะกับเจ๊นะแต่เจ๊ก็เอียงเอียงไปทาง ศูนย์สอง แน่เลย ศูนย์หนึ่ง ไม่น่าจะรอดนะคะแพ็กเกจก็เป็นอย่างนี้นะคุณลืม แพ็กเกจเขาก็จะเป็นตลับแป้งแบบนี้เปิดออกมาเนี่ยก็จะมีตัวแป้งหนึ่งชั้นมีตัวแป้งหนึ่งชั้นแล้วก็จะมีถาดใส่แป้งอยู่ด้านล่างโอ้ยเล็บ หักไหมเนี่ยไม่หักพอดีทำเล็บเจลเลยไม่หักอ่ะข้างล่างจริงๆมันเปิดไม่ได้ยากหรอกคุณดิฉันแบบ เปิดไม่เป็นมีพัฟนะคะแล้วก็มีถาดรองแต่ถาดรองไม่มีรูระบายอากาศนะพัฟก็จะประมาณนี้ไม่บางเกินแล้วก็ไม่ได้หนาจนแบบจับยากนะคะเนื้อแป้งตอนที่เอามือแตะๆลงไปอ่ะจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันติดขึ้นมาได้ง่ายมากมันจะค่อนข้างนุ่มมากๆเลยคุณซึ่งเป็นสิ่งที่ฉันกลัวมากว่าเฮ้ยติดมาเยอะขนาดนี้แล้วจะเป็นก้อนไหมเนี่ยบนหน้าของฉันเนี่ยหน้าแห้งๆเนี่ยเอามาลองดูแล้วกันนะคะอันนี้ศูนย์หนึ่ง อันนี้ศูนย์สอง ทำไมแล้วทำไมรู้สึกว่าศูนย์หนึ่งมันสีได้กว่าวะเหมือนศูนย์สองสีขาวกว่างั้นเอ้าแปลกเอาจริงนะเนี่ยดูดิศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองดูขาวกว่าศูนย์หนึ่งซะงั้นปกติคือสีศูนย์หนึ่งมันจะเป็นสีอ่อนใช่ป่ะเราก็จะแบบไล่ระดับความเข้มไปตามจำนวนเงี้ยแต่อันนี้กลายเป็นว่าสีอ่อนก็คือสีศูนย์สองสีเข้มคือสีศูนย์หนึ่งฉะนั้นเจน่าจะใช้สีศูนย์หนึ่งป่ะวะเนี่ยเออเนี่ยถ้าเกิดว่าใครไปซื้อแป้งของ Ustar รุ่นนี้นะรุ่น Frozen เนี่ยผิวเข้มๆแบบเจนะศูนย์หนึ่งนะแปลกศูนย์สองขาวกว่าซะงั้นเอามาลองดูค่ะ อันนี้คือการลงชั้นแรกนะก็จะลงบางๆก่อนแล้วตรงไหนอ่ะมันรู้สึกว่าอยากจะได้ความปกปิดเพิ่มเติมก็ลงเป็นชั้นที่สองลงไปด้วยการ tap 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 นะแต่ส่วนใหญ่คนผิวแห้งอย่างเจ๊จะลงแป้งได้ไม่ค่อยเยอะเพราะว่ามีพวกร่องริ้วรอยอย่างเงี้ยร่องริ้วรอยเยอะมากนะคะถ้าเกิดลงแป้งเยอะมันก็จะไปอุดร่องตีนกาเด้แล้วก็ตีนกาจะชัดขึ้นเด้ฉะนั้นมันจะมีจุดเดียวที่สามารถลงแป้งได้เยอะสุดในหน้าของฉันก็คือหน้าแก้มเพราะหน้าแก้มไม่มีร่องเท่าไหร่อันนี้ก็จะเป็นความปกปิดแล้วก็เนื้อของ USTAR รุ่น Snow It All Compact Foundation ตัวนี้นะคะอันนี้คือผิวปกติอันนี้คือผิวที่ลงแป้งแล้วอ่ะดิฉันขอซูมเข้ามาเห็นให้เห็นรูขุมขนเลยแล้วกันนะว่ามันตกรูขุมขนไหมเนื้อนุ่มเวลาปาดปาดเบาๆนะเพราะว่าเนื้อมันนุ่มมากปาดมาเยอะบางทีมาเป็นก้อนเด้อแล้วค่อยๆแท็บลงบนหน้าจะให้ผลที่โอเคอ่ะเดี๋ยวเจ๊ลงข้างหน้าแล้วมาดูตัวต่อไปกันว่าตัวต่อไปของเขาจะเป็นอะไรจ๊ะและเนื่องด้วยคอลเลกชันนี้ไม่มีที่เขียนคิ้วเจ๊ก็เลยไปเขียนคิ้วมาแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะเพื่อที่จะเข้าสู่ Product ชิ้นต่อไปของ USTAR Collection Snow It All นะคะอันต่อมาก็จะเป็น Snow It All Eye and Cheek Palette นะคะ อันต่อมาคือ USTAR Snow It All Eye and Cheek Palette นะเขาทำออกมาสอง Palette ด้วยกันก็คือ ศูนย์หนึ่ง และ ศูนย์สอง ชื่อก็บอกอยู่แล้ว Eye and Cheek นะคะฉะนั้นอันนี้มันก็จะมีทั้งที่แต่งตาแล้วก็ Blush On นะคะคือ Eyeshadow และ Blush On นั่นเองนะคะตัวแพ็กเกจก็จะเก๋ๆหน่อยอย่างนี้ซึ่ง ออกมาเป็น Blush On ข้างหนึ่งใช่ป่ะแล้วก็ดึงออกมา ชึบก็จะเป็น eyeshadow นะแล้วก็มีตัว shimmer ได้นะคะจริงๆมันแบบใช้ได้ทั้งสองอย่างนะเจ๊ว่ามันจะมี palette ศูนย์หนึ่งแบบนี้นะคะศูนย์หนึ่งก็จะออกแบบแนวสีโอโรสหน่อยนะคะแล้วก็จะมี shimmer ตัวนี้เป็นสีงาช้างมุกๆนะแล้วก็นี้เป็นศูนย์สองซึ่งศูนย์สองเจ๊ชอบมากเลยสีศูนย์สองอะมันจะเป็นสีค่อนข้างแบบส้มๆก่ำๆส้มๆน้ำตาลน้ำตาลนะคะ จึ๊บอ่ะอันนี้เป็นศูนย์สองนะก็จะมีทั้งสี ส้มๆอ่อนๆอย่างนี้นะคะแล้วก็เป็นส้มเข้มๆไม่ใช่สีอันนี้ออกไปทางแบบสีมงคุดมงคุดหน่อยแล้วก็สีโอ้ยนี่สีดีมากเลยคุณดิฉันจะใช้สีอ่ะเนี้ยสีดีมากเลยคุณเจ๊ปาดให้ดูทั้งสอง palette บนแขนแล้วนะคะทั้ง palette ศูนย์หนึ่งและ palette ศูนย์สองนะคะสำหรับ USTAR Snow It All Eye and Cheek Palette นะคะเจ๊ก็คิดว่าเจ๊จะใช้ศูนย์สองมาแต่งตาและแก้มนะคะก็จะเริ่มจากการใช้สีอู้อันนี้ชอบมากเลยอะค่ะชอบสีเนี้ยชอบสีนี้เพราะคิดว่าถ้าเอามาคัดเบ้าน่าจะสวยมากนะแต่ก่อนที่จะคัดเบ้านั้นเราจะต้องลงสีที่เป็นเบสพื้นฐานก่อนนะคะสีแรกเจ๊ใช้สีตรงนี้แล้วกันนะ อืมเม็ดสีดีค่ะคือแตะนิดเดียวอะสีขึ้นแล้ว อันนี้จะเป็นสีน้ำตาลเข้มเปลี่ยนแปลงเป็นแบบนี้ จะว่าไปสีนี้เอามาทำ shading หมูได้นะเนี่ย สีนี้ สำหรับผิวสองสีแบบเจ๊ได้อยู่นะเนี่ยอ่ะเนื้อสีนะสังเกตดูว่าเนื้อสีของรุ่นนี้จะเป็นเนื้อสีที่ค่อนข้างนุ่มๆอ่ะเวลามือจิ้มลงไปแล้วมันจะแบบเหมือนมันเหมือนดินน้ำมันอ่ะอ่อนๆนุ่มๆนะคะ pigment แน่นมากเอ้ยเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันดี <laughs> คือถ้าเกิดแบรนด์ไม่ได้ส่งมาให้นะนี่ก็ไม่น่าจะได้หยิบเอาขึ้นมาทำรีวิวได้เลยอะเพราะแบบว่าเดินผ่านไปผ่านมาไม่ได้สนใจอะไรเนี่ยเนาะแต่พอมาลองจริงๆแล้วแบบเฮ้ยดีอ่ะเดี๋ยวเจ๊จะลองปัดแก้มนะคะเป็นสีไหนดีล่ะปัดแก้มมาเป็นสี มันน่านักเดี๋ยวก่อนจะไปปัดแก้มนะเจ๊ขอเพิ่มสีตาอีกนิดนึงเพราะว่าอยากให้ตามันดูมีมิตินะคะเปลี่ยนเป็นแปรงหัวดินสอแบบนี้นะแล้วก็จุดลงไประบายลงไปแค่แค่ตัวเนี้ย เปลือกตาเปลือกตาข้างล่างเหมือนให้มันไล่ระดับความเข้มขึ้นไป เออสวยแฮะ แก้มก็จะขอเป็นสี นี้ก่อนละกันสีนี้ทำมาเป็น shading นะคะ Palette แต่งตาคือสิ่งที่เจ๊คิดว่าน่าซื้อมากอะเพราะว่าสีมันดีเห็นปะคือสีมันอะเวลาลงแล้วอะมันมีความกระจายตัวได้ดีเม็ดสีค่อนข้างเล็กแล้วก็มันเออมันนุ่มอะแล้วก็เวลาลงอะถ้าเกิดว่าของที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะมันจะเป็นผงตกๆลงมาใช่ปะแต่อันนี้ทำได้ดีนะไม่เป็นผงแต่อย่างใดแล้วก็สีมันออกมาแบบเฮ้ยนี่ของเซเว่นไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่า ไอเทมถัดมาเป็นไอเทมที่พอเห็นนะตอนแรกเห็น packaging จะรู้สึกแบบเฮ้ยเฉยๆนึกว่าเป็นอายไลเนอร์ไงแต่พอแบบมาได้ลองจริงๆนะรู้สึกแบบเฮ้ยสนุกเพราะมันคือตัว liner ที่เป็นสีขาวนะคะไว้สำหรับเป็น liner waterline ข้างล่างเนี่ยให้ตามันดูโตขึ้นนะซึ่งปกติแล้วว่าเจ๊จะใช้ตัว liner สีขาวแบบนี้ค่อนข้างบ่อยเพื่อทำให้ดวงตาแบบว่ามันดูโตดูอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแล้วก็ส่วนใหญ่ใช้แบรนด์ที่อ่ะค่อนข้างแพงนิดนึงนะคะอันนี้เจ๊ก็จะลองมาใช้ของ USTAR ว่ามันโอเคไหมเพราะถ้าโอเคเนี่ยมันจะเลิศมากเลยนะตัวนี้นะมันชื่อ USTAR Snow It All Pearl Liner นะเป็น liner สีขาวๆหลายคนแบบว่าถ้าเกิดซื้อไปแล้วคิดว่ามันเป็นอายไลเนอร์ซื้อไปแล้วเปิดมาเป็นสีขาวเนี่ยสงสัยน่าจะเสีย self มากๆเลยเจ๊ก็เลยอ่ะมาทำให้ดูนะว่า liner สีขาวอ่ะมันทำให้ตาการแต่งตามัน complete ได้ดีมากอู้ มันขาวมากแม่ขาวแบบป๊าดใครที่ไม่ถนัดจะเขียน liner อืมไม่ถนัดเขียน liner ข้างล่างอย่างนี้นะประมาณว่าเฮ้ยเขียนแล้วแสบตากลัวมันทิ่มตานู่นนี่นั่นกลัวมันเข้าตาค่ะนู่นนี่นั่นไม่ต้องทำข้ามไปเลยนะคะอันนี้จะเป็น functional สำหรับคนที่อยากดูแบบแต่งตาสนุกสนุกขึ้นนะคะทำอย่างนี้ได้แต่ว่าเจ๊ว่ามันโคตรขาวเลยอะขาวแบบเออ snow จริงแม่ <laughs> snow แบบ อืมโอ้โห คือแบบเฮ้ยยังไงดีมันเนี่ยรู้แล้วถ้าเกิดอย่างเงี้ยจะแก้ใช่ปะเจ๊ก็จะใช้ตัว eyeshadow palette ของเขาตัวนี้เนี่ยมาในการแบบทำให้ตัวสีขาวนี้มันมีความแบบเด่นน้อยลงกว่านี้หน่อยอันนี้มันเด่นไป ด้วยการลงตัว eyeshadow ของเขาทับลงไปนิดนึงเป็นสีนี้นะสีน้ำตาลตัวเนี้ยน้ำตาลส้มๆเนี่ยลงตรงโคนขนตาล่าง แต่ไม่ต้องทับไปข้างในที่เราเขียนตะกี้นะพอแต่พอลงโคนขนตาล่างอ่ะมันจะดูดีมันจะดูโอเคขึ้นเห็นปะเพราะว่ามันจะทำให้ความขาวมันน้อยลงประมาณนี้นะจ๊ะ ขอติดขนตาแป๊บ กลับมาแล้วจ้า แต่งตาแล้วนะคะ ติดขนตาตืดๆเรียบร้อย ทีนี้ก็เดินทางมาถึงไอเทมสุดท้ายของ USTAR Collection Collection อะไรวะ Snow It All <laughs> นี่ท้ายคลิปเรายังจำชื่อไม่ได้เลยนะคะ Collection Snow It All ของเขานะก็คือลิปสติกนั่นเอง ต้องบอกว่าลิปสติกของ USTAR หลาย ๆ ตัวที่ลองมาเนี่ยค่อนข้างดีมากนะคะ ในรุ่นนี้เขาออกมาแบบว่าหนึ่งแพ็กเกจมี สอง แท่งด้วยกันนะคะ ชื่อของเขาคือ USTAR Snow It All Bubble Lip นะคะ เป็นลิป Bubble Mousse กำมะหยี่นะคะ ที่เขาบอกว่าบางเบาสบายปาก เนื้อลิปนุ่ม ติดทนไม่แห้งไม่ตกร่อง แล้วก็มีมอยเจอไรเซอร์ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีทั้งแบบลิปจิ้มจุ่ม แล้วก็เป็นลิปสติกแบบแท่งนะคะ เจ๊ปาดให้ดูแล้วทั้ง สี่ สี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ นะคะ ดังนี้ค่ะ เจ๊ปาดให้สี่อันด้วยกันนะคะ แต่ละช่องเห็นจะเห็นว่ามีสามปาดนะคะ ปาดแรกจะเป็นลิปจิ้มจุ่มนะคะ ลิปแท่ง แล้วก็เป็นการใช้ลิปแท่งผสมจิ้มจุ่มอันข้างล่างนั้นนะคะ เพื่อจะให้ดูผลว่าถ้าทาทับเนี่ยมันจะให้ผลเป็นยังไงนะคะ ซึ่ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ เนี่ยนะ ศูนย์สาม สวยสุดนะคะ นั้นปาดบนแขนไง เราไม่รู้ เจ๊ก็จะลองปาดบนปากให้ดูนะคะว่าบนปากเนี่ยจะให้สีเป็นยังไงนะคะ สี่ศูนย์หนึ่งทั้งสองแท่งนะคะอันนี้ก็จะเป็นลิปนะคะก่อนหน้านี้เป็นจิ้มจุ่มทีนี้เจ๊ก็จะลองทาลิปจิ้มจุ่มทับลงไป ศูนย์สองจ้ะ ศูนย์สองเนี่ยตัวลิปจิ้มจุ่มของเขาจะเป็นลิปมูสนะเนื้อมูสซึ่งต่างกับตัวแรกส่วนศูนย์หนึ่งอ่ะจะเป็นแบบ shimmer เลยนะแต่เนี้ยเป็นมูสนุ่มๆเนื้อสีดีอ่ะจะว่าไป Ustar ทำสีลิปสติกออกมาดีนะเนื้อดีด้วยในราคาที่แบบถูกไม่น่าเชื่อจริงๆแล้วก็เดี๋ยวเจ๊ทาลิปสติกให้ดูด้วยว่าสีศูนย์สองยังไงนะ เนื้อดีอ่ะ <laughs> เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วต้องมีคนซื้อแน่เลยเฮ้ยนี่สีแบบสีเจ้าสาวผิวแทนอะเจ้าสาวผิวแทนชอบทาลิปสติกสีเนี้ยสวยทีนี้เจ๊จะขอทาทับนะถึงแม้ว่าอันนี้มันจะไม่ใช่ลิปที่เป็น shimmer ก็ตามแต่เป็น tint นะอยากแต่อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าทาทับแล้วเนี่ยอาจจะให้ผลยังไงเจ๊จะทาแค่ครึ่งปากนะทาทับอะถ้าถ้าทาทับจะไม่ทาทั้งปากเหมือนแบบไล่ระดับสีเฉยๆอะนะ ศูนย์สองค่ะฉันว่าสีเนี้ยโดนแน่ <laughs> สวยมาต่อศูนย์สามกันรัวๆศูนย์สามฉันก็ว่าจะต้องมีคนโดนตกแน่นอนเพราะว่ามันสวยมากตอนแรกที่ลองปาดบนบนแขนน่ะสีแบบดีมากค่ะคุณแต่รูปบนปากโอ้ จิ้มจุ่มสีศูนย์สามนะคะก็จะเป็นเนื้อมูส tint tint มูสมูสเหมือนกันซึ่งสีมันจะออกส้มๆเหมาะมากโดนแน่โอ้สีนี้สวยเฮ้ยเลิศเดี๋ยวฉันอันตะกี้เป็นจิ้มจุ่มนะที่อยู่ในกล่องศูนย์สามเดี๋ยวจะลองตัวลิปให้ดูมันจะเป็นอันนี้จะผสม shimmer เล็กๆตัวจิ้มจุ่มตัวเนี้ย ตังในกระเป๋าตังสั่นละสิตอนเนี้ยอือหืออือหือ อือหือซื้อแน่ๆ <laughs> ลิปสติกที่เป็นแท่งลิปแบบเนี้ยสามแท่งมาละสามเบอร์เนี่ยเนื้อนุ่มมากกลิ่นแทบไม่มีนะไม่มีกลิ่นเหม็นและไม่มีกลิ่นหอมอีกแล้วอ่ะสวยอีกแล้วอ่ะค่ะคุณเราจะเกิดทาลิปจิ้มจุ่มแปะลงไปกลางปาก แล้วก็เหนือริมฝีปากตรงนี้ ศูนย์สามนะคะคุณจดไว้ก่อนก็ได้อย่าเพิ่งไปเซเว่นนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งดูอีกเบอร์หนึ่งก่อนเผื่ออีกเบอร์หนึ่งสวยจะได้ซื้อพร้อมกัน <laughs> เรายับยั้งความอยากได้ด้วยการไปซื้อค่ะไม่ห้ามนะจ๊ะคลิปเนี้ย โดนแน่ อ่ะแล้วก็เดินทางมาถึงสีสุดท้ายนะคะลิปสติกของ USTAR Snow It All Bubble Lip ตัวนี้นะคะสามสีที่ผ่านมานั้นปาดมาแบบว่าโอ้โห สวยมากแม่ บางคนก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยเกียมพุ่งตัวไปเซเว่นแล้วนะคะแต่แบบว่าอย่าเพิ่งไป อันนี้เป็นจิ้มจุ่มนะศูนย์สี่สวยเอ้าทาไปทามากลายเป็นทุกสีของเขาที่ผลิตออกมาคือมันสวยหมดเลยอะลืมบอกตั้งแต่ต้นคลิปคลิปนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะเขาส่งมาให้เฉยแล้วก็โพสต์ถามบนหน้าเพจว่าเฮ้ยอยากอยากรู้ไหมว่ารีวิวมันเป็นยังไงเพราะว่าเห็นมันวางอยู่บน shelf เซเว่นแล้วแบบว่ายังไม่ค่อยมีใครรีวิวให้ดูด้วยนะไปดูใน YouTube หรืออะไรเงี้ยน้อยมากรีวิวของตัวนี้เซตนี้นะคะเจ๊ก็เลยแบบถามปรากฏว่าสาวๆในเพจบอกอยากรู้มากเจ๊เขาเห็นมันวางแล้วไม่มีใครรีวิวหนูก็เลยไม่รู้จะซื้อดีหรือไม่ซื้อดีนะคะฉะนั้นเจ๊ก็เลยแบบว่าเฮ้ยรีวิวให้ดูแบบละเอียดนิดนึงเพียงแต่ว่าตัวแป้งเนี่ยไม่ได้ทดสอบให้ดูนะว่ามันมีความทนยังไงนะก็จะทดสอบในส่วนโอ้ สวยอ่ะทำไมสวยทุกอันเลยอ่ะคุณมันทาง่ายมากเนื้อมันลื่นแบบปื๊ดแล้วก็แบบเฮ้ยมันเหมือนมันเหมือนลิปสติกแพงเหมือนกันนะจะว่าไปอ่ะแต่ถ้าใครใครถ้าเกิดใครชอบลิปสติกแนวติดแบบติดทนๆหน่อยไม่ต้องเติมบ่อยก็จะเป็นจิ้มจุ่มของเขานะจะจะหลุดยากกว่าเพราะตะกี้นี้ที่เจ๊ปาดบนแขนแล้วล้างออกอ่ะคือไอตัวเนี้ยมันก็จะแบบเช็ดออกปุ๊บมันก็จะไปเลยนะคะเหลือตัวนี้อยู่เล็กน้อยนะคะมันเหมือนแบบตัวเม็ดสีมันฝังเข้าไปในตัวเนื้อของเรานะคะถ้าเกิดใครชอบทนๆก็ตัวชาทาจิ้มจุ่มตัวนี้ถ้าใครชอบละมุนละมุนก็ตัวนี้เลยเพราะว่าสวยจริงดูดิคือทาแล้วแบบปากฉ่ำมากใครที่มีปัญหาปากแห้งเจ๊ว่ารอดแน่นอนนะคะแล้วก็มีความทาเลยด้วย และนั่นก็คือทั้งหมดของ USTAR นะคะ Collection Snow It All นะคะ ทั้งตัวแป้งนะคะ Blush On และ Eyeshadow Palette แล้วก็จะมีตัว Eyeliner นะคะ Eyeliner สีขาว ตัวนี้แล้วก็ตัวลิปสติกนะคะ ทั้งหมดเจ๊รีวิวให้ดูแล้วนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ อย่างแรกเลยเดี๋ยวขอสรุปก่อน wrap up ทั้งหมด เดี๋ยวขอสรุปให้ฟังสั้นๆเลยแล้วกันนะคะ ว่าอันไหนควรสอยอันไหนไม่ควรสอยบ้าง อย่างแรกเลยที่คิดว่าไม่น่าจะควรสอยก็คือ <laughs> ถ้าใครไม่ถ้าใครไม่ได้เป็นคนที่แบบชอบการแต่งหน้าจริงๆ หรือแฟชั่นพอนะคะ ก็คือ inliner ที่เป็นตัวสีขาวตัวนี้นะ เพราะว่าบางคนอาจจะไม่อินว่าทำไมฉันต้องทาสีขาวตาข้างล่างตัว water ตัว waterline ของเราให้เป็นสีขาวนะคะ ก็ตัวนี้อาจจะไม่ใช่สำหรับคนที่แบบแต่งหน้าน้อยๆนะคะ แต่คนที่แบบชอบแต่งหน้าแล้วเปลี่ยนลุคอย่างเจ๊เจ๊ว่ามันให้ผลที่ดีมากดูเด็คือมันทำให้ตาโตขึ้นโตขึ้นเลยมันขยายเนื้อตาช่วงนี้ทำให้ดูหลอกตาว่าเราตาโตขึ้นนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครใช้เนี่ยอาจจะต้องใช้ trick เดียวกับเจ๊ก็คือ พอลงแล้วเนี่ยก็จะใช้ตัว Eyeshadow palette ของเขาอะมาลงตรงโคนขนตาอีกครั้งหนึ่งเพื่อไม่ให้มันขาวจนเวอร์เกินไป ในส่วนของ lip care ซึ่งเป็นตัวนี้นะคะ ถ้าใครมีผิวที่ค่อนข้างขาวๆหน่อยนะคะ แล้วก็undertone ชมพูก็ซื้อเอลซ่าแล้วก็ถ้าเกิดใครผิวโทนส้มๆนะคะ ก็แอนนาเลือกถูกไหมนะ <laughs> ถ้าไม่ถูกก็อย่าว่ากันเลยนะ เพราะว่า Frozen สองฉันไม่ได้ไปดูนะฉันก็จำชื่อได้แค่เอลซ่ากับโอลาฟแค่นั้นนะคะ อันถัดมาคือแป้ง แป้งเนี่ยมันมีความแปลกหน่อยนึงในรุ่นนี้นะคะ ใครที่สีผิวค่อนข้างเข้มประมาณเจ๊ต้องใช้ ศูนย์หนึ่ง เพราะ ศูนย์สอง นั้นขาว เนื้ออ่อนนุ่ม แล้วก็เวลาซับขึ้นมาติดเนื้อแป้งค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นเวลาใช้ต้องมีข้อควรระวังว่าอย่ากดแรงนะคะ ไม่นั้นแป้งติดมาเยอะแน่นอน packaging ใช้ได้เพราะว่ามีตัวแยกพับติดนิดเดียวที่ไม่มีตัวรูระบายอากาศแค่นั้นนะคะ อันถัดมาก็คือตัว blush on และ eyeshadow palette ทำได้ดีมากค่ะ แล้วก็สีเนี่ยมีความนวลเนียน แล้วก็shimmer ของเขาก็มีความละเอียดอยู่นะคะ เนื้อ pigment pigment ค่อนข้างดีสีชัดนะคะ ระบายลงไปแล้วแบบกระจายตัวได้ดี love สุดนะคะทำได้ดีกว่าราคามาก ถ้าเกิดว่าใครชอบโทนชมพูก็ ศูนย์หนึ่ง palette ศูนย์หนึ่ง ใครชอบโทนส้มๆนะคะ น้ำตาลน้ำตาลเบอร์ palette ศูนย์สอง นะคะ สุดท้ายก็คือลิปสติก ไปซื้อเหอะซื้อได้หมดทุกสีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบโทนชมพูหน่อยก็เป็นเบอร์ ศูนย์สี่ นะคะ แล้วก็โทนส้มๆเนี่ย ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม คือได้หมดเลย คือดีมาก คือก่ำคือแบบ โอ้โห เลิศมากแม่ทำออกมาขายได้ยังไงอ่ะ เราได้เราได้แบบคู่กันด้วยอ่ะ ราคาไม่แพงอีกนะคะ USTAR คะ สุดยอดมากค่ะ อ่ะ นี่คือสรุปของเจนะคะว่าอะไรที่น่าสอยบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้เจทำรีวิวเครื่องสำอางตัวไหนแบรนด์ไหนอีกนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้มาดามเม้าท์ขอลาไปก่อน ฝากกด subscribe กระดิ่ง แล้วก็กด follow ไว้จะได้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ลาไปก่อนนะคะทุกคนก็เบาๆเพลาๆกันหน่อยเนอะเดี๋ยวสามีด่าเรื่องซื้อลิปเยอะจะมาโทษเจไม่ได้นะจ๊ะ <laughs> ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บาย.